สวัสดีครับ แปลงข้าวโพด เริ่มมีหนอนมารบกวนแล้วครับ ต้นนี้ใบแหว่งไปเลย เรามาหาวิธีป้องกันกำจัดหนอนกันครับ ข้อมูลหนอนกระทู้ข้าวโพดลายจุดจากเว็บไซต์ ศูนย์วิจัยพืชไร่นครสวรรค์จะมีลิงก์ให้อยู่ในรายละเอียดคลิปด้านล่างครับ มีข้อมูลหนอนกระทู้ข้าวโพดลายจุดบอกไว้ละเอียดเลยครับ ตั้งแต่การทำลายและวงจรชีวิตของหนอน สามารถเข้าไปศึกษาข้อมูลได้ครับสำหรับการป้องกันกำจัดหนอนจะอยู่ด้านล่างครับ วิธีที่สะดวกมี 2 วิธีคือการพ่นสารเคมี หรือพ่นสารชีวพันธุ์ ข้อดีของสารชีวพันธุ์คือ สามารถพ่นได้ตลอดจนถึงวันเก็บเกี่ยวครับ ไม่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภค ส่วนสารเคมีจะไม่สามารถพ่น 22 วันก่อนวันเก็บเกี่ยวได้ครับ เรามาเตรียมสารชีวพันธุ์ที่จะใช้กันครับ จะเป็นเชื้อจุลินทรีย์ที่ชื่อว่า Bacillus thuringiensis หรือเรียกสั้นๆว่า BT สามารถขยายเชื้อเองได้ครับ โดยเริ่มจากซื้อเชื้อจุลินทรีย์สำเร็จรูปมา 1 ชุด ไม่ต้องมากประมาณ 100 กรัม ขยายในน้ำเต้าหู้รสหวานยี่ห้อไหนก็ได้ ในคลิปนี้จะเป็นแลคตาซอยรสหวาน ใช้ขนาด 500 มิลลิลิตร 2 ขวด รวมเป็น 1 ลิตร จะใส่ในโถมีฝาปิด อันนี้มีตัวเลขบอกขนาดก็จะสะดวกขึ้นเวลานำไปใช้ครับ วิธีขยายเชื้อคือ นำเชื้อ BT ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ หรือประมาณ 30-50 กรัม ใส่ลงในโถ เติมน้ำเต้าหู้รสหวาน 1 ลิตรลงไปครับ คนให้เข้ากัน สำหรับขั้นตอน จะมีบอกไว้ใน Youtube เยอะมากครับ แต่ส่วนมากจะใช้เยอะ แปลงของเราขนาดเล็กไม่ต้องใช้เยอะเลย ใช้สัดส่วนแค่นี้พอครับ คนให้เข้ากัน ทิ้งไว้ 2 วันหรือ 48 ชั่วโมง จะได้ออกมาแบบนี้ครับ ด้านซ้ายเป็นเชื้อ BT ที่เพาะไว้ แต่ไม่ได้คนให้เข้ากันตลอด ด้านขวาเป็นเชื้อ BT ที่เพาะไว้เหมือนกัน แต่ว่าคนให้เข้ากันทุกเช้าและตอนเย็นครับ จะสังเกตว่า น้ำเต้าหู้บางส่วนจะตกตะกอนลงด้านล่าง แยกเป็นชั้นตรงกลางจะเป็นน้ำใสๆครับ วันนี้จะนำไปฉีดที่แปลงครับ วิธีใช้คือ คนให้เข้ากัน และกรอกใส่ขวดครับ ขวดนี้ประมาณ 300 ซีซี วิธีผสมน้ำ ผสม 50 ซีซี ต่อน้ำ 20 ลิตร ขวดนี้ 300 ซีซี จะผสมได้ประมาณ 120 ลิตร แปลง 2,000 ต้นจะใช้น้ำประมาณ 30 ลิตร ขวดนี้ 300 ซีซี จะผสมน้ำได้ 120 ลิตร หรือประมาณ 8,000 ต้น 1 ไร่พอดีครับ หลังจากใส่ขวดแล้ว เราจะเติมแลคตาซอย 300 ซีซี ลงไปแทน เพื่อให้ขยายเชื้อได้จำนวนเท่าเดิม จะสังเกตว่าแลคตาซอยมี 2 แบบครับ มีรสหวานและรสไม่หวาน ต้องใช้รสหวานครับ คนให้เข้ากัน เชื้อ BT จะขยายตัวต่อ สามารถนำไปใช้ต่อเนื่องได้ครับ ทิ้งไว้อีก 2 วันก่อนนำไปใช้ครับ เรามาฉีด BT กันครับ จะฉีดช่วงเย็นหลัง 5 โมง ให้แดดร่มก่อนครับ แปลงนี้ขนาดประมาณ 1 ไร่ หรือ 8,000 ต้น จะใช้ BT 300 ซีซี ผสมกับน้ำ 120 ลิตรครับ
เวลาฉีดจะฉีดเป็นฝอยไม่ละเอียดมาก ให้น้ำละลาย BT ขังอยู่ในยอดครับ